สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมขอนำเสนอซีรีส์ Labrynth ครับผมโดยที่คำว่า Labrynth ตรงนี้มันจะกำกับด้วยคันจิของญี่ปุ่นด้วยคำว่าขาวเงินครับผมขาวเงินก็คือ White Silver ใช่ไหมเออประมาณนั้นนะครับโดยที่ว่าชื่อของมันเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องอะไรกับเขาวงกตหรือเปล่าว่า ปรากฏว่าก็น่าจะมีการเล่นคำในแง่ที่ว่ากลายเป็นคำว่าเขาวงกตที่มันใช้คำว่า Labyrinth ได้นะครับแต่ว่านี่มัน Labrynth นะครับจะรวบคำนิดนึงซึ่งมันก็มีการเล่นกับเวทมนต์ field ใบหนึ่งครับผม Labrynth Labyrinth ครับ <laughs> เป็นเขาวงกตของซีรีส์นี้นี่เองนะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยไอ้คำว่า Labrynth นะครับมันสื่อได้สองทางนะครับนั่นก็คือเป็นการสื่อให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยก็คือผู้ที่อาศัยอยู่ในปราสาทขาวเงินอันนี้นี่เองเนาะหรืออีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นพวกองค์หญิงขาวเงินต่างๆที่ก็อยู่ในซีรีส์นี้นะครับแล้วก็จะมีพวกแบบว่าข้าบริวารต่างๆที่อาจจะไม่ใช่ตัวองค์หญิงโดยตรงเป็นตัวมอนสเตอร์เสริมๆของซีรีส์นี้อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งก็มีจำนวนการ์ดราวๆสิบห้าใบนะครับสำหรับซีรีส์ Labrynth นี้นะครับซึ่งซีรีส์ Labrynth นะครับผมนอกจากความขาวเงินที่น่ารักน่าชังแบบนี้แล้วมันยังมีเอฟเฟกต์อะไรยังไงที่น่าดูชมบ้างก็ไปรับฟังคลิปนี้กันเลยนะฮะก่อนอื่นนะครับผมมาที่มอนสเตอร์ตัวแรกกันเลยนะครับผม Labrynth Kruklok เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับผมแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือเพื่อใช้เอฟเฟกต์นี้ก็คือถ้าเกิดว่าตอนนั้นบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Labrynth อยู่นะครับเราสามารถที่จะใช้การ์ดกับดักธรรมดาใน turn ที่มันถูกเซตได้เลยครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้ก็สามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเอาพื้นฐานแล้วเนี่ยกิมมิคมันก็คือเล่นกับ turn เราที่ว่าสมมติเราเซตการ์ดไปแล้วปุ๊บทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือแล้วตอนนั้นบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Labrynth อยู่พอดีใช่ไหมเราก็สามารถเปิดการ์ดกับดักที่เพิ่งเซตไปนั้นใช้งานได้เลยโดยไม่ต้องรอไปยัง turn ต่อไปครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับผมถ้าเรามีการส่งการ์ดจากบนมือลงไปสุสานเพื่อที่จะใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักธรรมดาหรือจะใช้เอฟเฟกต์ของการ์ด Labrynth ที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้นะครับผมจังหวะทิ้งการ์ดจากบนมือไปสุสานแล้วนั้นเราเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานเพิ่มขึ้นมาบนมือหรืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Labrynth Stovie ครับผม Labrynth Stovie เป็นการ์ดมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลสองพลังโจมตีศูนย์ป้องกัน สองพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับก็มีสองเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่บนมือหรืออยู่บน field นะครับผมเราสามารถส่งมันลงไปสุสานหลังจากนั้นเลือกการ์ดหนึ่งใบจากบนมือทิ้งลงสุสานไปและคราวนี้ก็เลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Labrynth จากบนมือหรือจากใน deck เอาการ์ดใบนั้นมาเซตไว้ที่ field ของเราได้ซึ่งเอฟเฟกต์เนี้ยสามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับอ่าเรียกว่าเป็นการเอาการ์ดจากใน deck เซตมาบน field ได้อันนี้ถือเป็นเอฟเฟกต์ที่เป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้ครับผมแล้วตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่สองเลยนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานและคราวนี้เรามีการใช้งานการ์ดกับดักธรรมดาให้มอนสเตอร์ออกไปจาก field เมื่อไหร่เราสามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้นะครับการ์ดกับดักธรรมดาที่ทำให้มอนสเตอร์ออกจาก field ไปก็มีหลายแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นการเอาขึ้นมือไม่ว่าจะเป็นการทำลายทิ้งลงสุสานอย่างนี้ก็ตอบรับนะครับและการ์ดใบต่อมา Labrynth Chandra ครับผม Labrynth Chandra เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลสามพลังโจมตีหนึ่ง พันห้าร้อย ป้องกัน ศูนย์ การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็มี สอง อย่างแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะครับก็คือว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field หรืออยู่บนมือเนี่ยเราสามารถส่งมันลงสุสานไปได้ แล้วทีนี้ให้เราทิ้งการ์ดจากบนมือไป หนึ่ง ใบ หลังจากนั้นก็ใช้เอฟเฟกต์ว่าเลือกการ์ดเวทมนต์กับดัก หนึ่ง ใบติดชื่อ Labrynth จากใน deck หรือจากบนมือเอามาเซตไว้ที่ field ของเราได้ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้ก็ใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยครับก็เอฟเฟกต์เหมือนตัวเมื่อกี้เนาะและเอฟเฟกต์ที่ สอง เลยนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานและคราวนี้ก็เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักธรรมดาและทำให้มอนสเตอร์ออกจาก field ไปเมื่อไหร่เราสามารถเอาการ์ดใบนี้เพิ่มขึ้นมาบนมือได้อ่ะก็จะเป็น pattern ที่แอบละม้ายคล้ายกันนะครับเมื่อกี้อัญเชิญแบบพิเศษคราวนี้เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือเนาะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Labrynth Servant Ariana ครับผม Labrynth Servant Ariana เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็มี สอง อย่างแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้อย่างใดอย่างหนึ่ง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้สำเร็จเสร็จแล้ว เราสามารถเลือกการ์ดติดชื่อ Labrynth หนึ่งใบจากใน deck โดยจะต้องไม่ใช่การ์ดใบนี้ซะเองนะครับเอาการ์ดจากใน deck นั้นหนึ่งใบเนี่ยเพิ่มขึ้นมาบนมือแล้วก็เอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ออกจาก field ไปจากการที่เราใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักธรรมดาเมื่อไหร่เราสามารถที่จะจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบหลังจากนั้นก็จะเกิดเอฟเฟกต์ดังนี้ตามมาครับผมคือเลือกการ์ดมอนสเตอร์เผ่าปีศาจหนึ่งตัวจากบนมือของเรานะครับผมจะอัญเชิญแบบพิเศษลงไปหรือไม่อัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษก็เอาการ์ดเวทมนต์กับดักหนึ่งใบลงไปเซตบน field ครับและการ์ดใบต่อมา Labrynth Servant Arian ครับผม Labrynth Servant Arian เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็มี สอง อย่างเช่นกันนะครับผมแต่ละเอฟเฟกต์ก็สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะครับคือเราสามารถเลือกการ์ดกับดักหนึ่งใบครับผมเป็นการ์ดกับดักที่ถูกเซตอยู่บน field ของเราณเวลานั้นหรือเป็นการ์ดบนมือก็ได้ครับเอาการ์ดกับดักธรรมดาหนึ่งใบตามเงื่อนไขนี้ส่งลงไปสุสานเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์เผ่าปีศาจหนึ่งตัวที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่าที่ไม่ใช่ตัวการ์ดใบนี้เองนะครับเลือกจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงไปตั้งป้องกันบน field แล้วก็เอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ออกไปจาก field โดยการ์ดกับดักธรรมดาของเราเมื่อไหร่เราสามารถจั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบหลังจากนั้นจะเกิดเอฟเฟกต์ดังนี้ตามมาคือเอามอนสเตอร์เผ่าปีศาจหนึ่งตัวจากบนมือของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field หรือเอาการ์ดเวทมนต์กับดักหนึ่งใบจากบนมือไปเซตไว้ที่ field ครับและการ์ดใบต่อมา Labrynth Butler Arius เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลหกพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน สองพันห้าร้อย นะครับผมและเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยก็จะมี สอง อย่างนะครับผมแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก็คือในช่วง main phase ของเราหรือ main phase ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ครับใช้งานด้วยการที่ว่าเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field หรืออยู่บนมือส่งลงไปสุสานและทีนี้เลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวติดชื่อ Labrynth จากบนมือของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field หรือถ้าไม่อัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษนะครับเลือกการ์ดกับดักธรรมดาหนึ่งใบ จากบนมือไปเซตไว้ที่ field ได้เช่นกันครับโดยการ์ดกับดักที่เรามีการเซตด้วยวิธีการนี้นะครับผมสามารถใช้งานใน turn ที่มันถูกเซตได้เลยนะและตามมาด้วยเอฟเฟกที่สองเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าเรามีการใช้งานเอฟเฟกของการ์ดกับดักธรรมดาหรือการ์ดติดชื่อ Labrynth ที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้พออีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้เอฟเฟกในการ chain การ์ดใบนั้นขึ้นมาปุ๊บใช้งานเอฟเฟกนี้ด้วยการที่ว่าเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับถือว่าดีนะเป็นมอนสเตอร์เลเวลหกที่ก็อัญเชิญง่ายแบบอีกฝ่ายหนึ่งใช้การ์ดอะไรใส่มาปั๊บเราก็สามารถใช้วิธีการนี้ดักเลยนะครับอัญเชิญมอนสเตอร์ของเราลงไปได้เนาะและการ์ดใบต่อมา Labrynth Demon ครับ Labrynth Demon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพัน ป้องกัน สองพันแปดร้อย การ์ดใบนี้มีอยู่สามเอฟเฟกต์ด้วยกันเลยเอฟเฟกต์ที่หนึ่งสามารถใช้งานได้ turn ละครั้งคือถ้าเกิดว่ามีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักขึ้นมาเมื่อไหร่เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เลยครับการ์ดกับดักที่ใช้นะครับเขาไม่ได้เขียนว่าเราใช้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งใช้เราก็สามารถที่จะอัญเชิญตัว Labrynth Demon ตัวนี้ลงไปได้แล้วนั่นเองครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมใช้งานได้ turn ละครั้งเช่นกันคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้สำเร็จเสร็จแล้วเราสามารถที่จะเลือกการ์ดกับดักธรรมดาหนึ่งใบจากใน deck เอามาเซตไว้ที่ field ของเราได้โดยการ์ดกับดักธรรมดาใบนั้นนะครับผมจะต้องเป็นการ์ดกับดักที่สามารถใช้งานได้ในตอนที่การ์ดมีการประกาศโจมตีครับและเอฟเฟกต์ที่สามของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าพลังโจมตีของการ์ดใบนี้นะครับจะเพิ่มขึ้น สี่ร้อย คูณจำนวนการ์ดกับดักธรรมดาที่อยู่ในสุสานของเราซึ่งต้องชื่อไม่ซ้ำกันนะครับสมมติเรามี Mirror Force สามใบอย่างนี้นะครับมีกระบอกเวทมนต์สามใบก็เท่ากับว่าเพิ่มแค่แปดร้อยเท่านั้นเองเนาะเพราะว่านับเป็นชื่อนอกจากพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับเอฟเฟกต์นี้ยังเขียนไว้ด้วยว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งจะโจมตีใส่มอนสเตอร์ของเรานะครับผมอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถเลือกเป้าโจมตีใส่มอนสเตอร์เผ่าปีศาจตัวอื่นยกเว้นการ์ดใบนี้ได้ครับและการ์ดใบต่อมา Labrynth แห่งปราสาทขาวเงินครับ Labrynth แห่งปราสาทขาวเงินเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลแปดพลังโจมตี สองพันเก้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันเก้าร้อย การ์ดใบนี้นะครับมีอยู่สามเอฟเฟกต์ด้วยกันนะเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับคือเวลาที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักธรรมดาอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ใส่การ์ดกับดักธรรมดาใบนั้นได้และเอฟเฟกต์ที่สองนะครับผม turn ละครั้งเลือกการ์ดกับดักธรรมดาหนึ่งใบจากในสุสานของเราเอาการ์ดใบนั้นมาเซตไว้ที่ field ของเราครับโดยที่ว่าการ์ดที่ถูกเซตใน turn นี้นะครับถ้าบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์เผ่าปีศาจเราจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของมันได้นะครับเออก็ที่จริงแล้วเนี่ยซีรีส์ Labrynth มันก็เป็นพวกแบบเผ่าปีศาจกันอยู่แล้วนะครับถ้าเล่นซีรีส์ของมันอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาจุดนี้อยู่แล้วเนาะและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สามของการ์ดใบนี้ใช้งานได้ turn ละครั้งเช่นกันนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเรามีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักธรรมดาแล้วก็ทำให้มอนสเตอร์ออกจาก field ไปเมื่อไหร่เราสามารถที่จะเลือกการ์ดหนึ่งใบบน field ของอีกฝ่ายหรือเป็นการ์ดบนมือของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับผมทำลายทิ้งตุ้มไปเลยครับซึ่งถ้าเป็นการ์ดบน field เนี่ยเราเลือกทำลายแต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะทำลายการ์ดบนมือก็ให้สุ่มทำลายไปนะและการ์ดใบต่อมามอนสเตอร์ตัวสุดท้ายแล้วครับผม Lady of the Labyrinth ครับ Lady of the Labyrinth เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลแปดพลังโจมตี สามพัน ป้องกัน สองพัน พันเก้าร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันมีอยู่ สาม อย่างเอฟเฟกแต่ละเอฟเฟกที่ หนึ่ง ก่อนเลยครับใช้งานได้ turn ละครั้งด้วยการที่ว่าถ้าเรามีการใช้งานเอฟเฟกของการ์ดติดชื่อ Labrynth หรือใช้เอฟเฟกของการ์ดกับดักธรรมดาเมื่อไหร่นะครับเอฟเฟกของมันก็คือว่าเราสามารถอัญเชิญมันจากบนมือลงไปตั้งป้องกันบน field แบบพิเศษได้เลยครับซึ่งเอฟเฟกนี้ใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับตัวนี้ด้วยความที่น่าจะเป็นตัวเป้งสุดของ Labrynth นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่ามีเอฟเฟกการอัญเชิญที่ค่อนข้างง่ายเลยนะและเอฟเฟกที่สองนะครับคือตราบใดที่บน field ของเรามีการ์ดที่คว่ำหน้าอยู่การ์ดใบนี้จะไม่ถูกเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งทำลายแล้วก็อีกฝ่ายจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกของการ์ดเล็งเป้ามายังการ์ดใบนี้ได้ครับและเอฟเฟกที่สามนะครับสามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเช่นกันคือถ้าเกิดว่าเรามีการใช้งานเอฟเฟกของการ์ดกับดักธรรมดาเมื่อไหร่เราสามารถเลือกการ์ดกับดักธรรมดาหนึ่งใบที่เป็นคนละชื่อกับไอ้การ์ดที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกนั้นเลือกจากใน deck มาเซตไว้ที่ field ของเราได้ครับซึ่งมอนสเตอร์ก็จะหมดไปเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นไงบ้างได้ยินคำว่ากับดักธรรมดามาเยอะแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวการ์ดเวทมนต์กับดักก็น่าจะมีการ์ดกับดักธรรมดาที่พอสอดรับได้เนาะว่าเอฟเฟกของมันเนี่ยน่าจะเอามาเล่นกับซีรีส์ของพวกมันได้แต่ว่าเท่าที่ผมดูก็พวกการ์ดกับดักทั่วไปนะครับอย่างพวกแบบ Mirror Force อย่างเงี้ยน่าจะเอามาเล่นได้นะเพราะว่ามันก็ดูสอดคล้องกับการเป็นการ์ดกับดักธรรมดาแล้วเอฟเฟกของพวกมันก็ไม่ได้ผูกมัดไงว่าจะต้องเป็นการ์ดติดชื่อ Labrynth เท่านั้นนะครับและการ์ดใบต่อมาเลยนะครับผมเป็นการ์ดเวทมนต์ใบแรกที่มีชื่อว่า Labrynth Labyrinth ครับ Labrynth Labyrinth เป็นการ์ดเวทมนต์ field ซึ่งถ้าเอา lore story แล้วน่าจะเป็นที่พำนักของไอ้พวกมอนสเตอร์ที่เล่ามาเมื่อกี้นี่แหละครับโดยในฐานะการ์ดเวทมนต์ field นะครับผมการ์ดใบนี้จะมีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันนะแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยก็คือว่าถ้าเรามีการใช้งานการ์ดกับดักธรรมดาที่ชื่อว่า Welcome Labrynth ที่เซตอยู่บน field ของเรานะครับผมมันจะเกิดเอฟเฟกต์ดังนี้ตามมาด้วยก็คือว่าเลือกการ์ดบน field หนึ่งใบแล้วก็ทำลายทิ้งไปครับใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะใช้การ์ดใบนี้ในการทำลายการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งได้คิดดูดิเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบ combo ดีงามกับการ์ดกับดักธรรมดาเหลือเกินนะเนี่ยแล้วเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเรามีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักธรรมดาหรือการ์ดติดชื่อ Labrynth เราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าปีศาจหนึ่งตัวจากในสุสานหรือจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้ครับและการ์ดใบต่อมา Labrynth Setting ครับผม Labrynth Setting เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันสามารถใช้งานได้ turn ละใบเอฟเฟกต์นั้นก็คือว่าเราสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Labrynth ที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้นะครับผมเลือกสองใบจากในสุสานหรือจากที่ถูก remove ออกจากเกมนะครับเสร็จแล้วเอากลับเข้าไปใน deck เลยหลังจากนั้นแล้วถ้าตอนนั้นมอนสเตอร์บน field ของเราเนี่ยมีตัวที่เป็นเผ่าปีศาจอยู่ด้วยนะครับเราเอาการ์ดกลับเข้าไปใน deck เมื่อกี้กี่ใบนะเราจะสามารถเลือกการ์ดกับดักธรรมดาที่ไม่ได้ติดชื่อ Labrynth จากใน deck เอามาเซตไว้ที่ field ของเราได้แล้วก็ต้องเป็นการ์ดที่ชื่อไม่ซ้ำกันด้วยนะครับอ่ะตรงนี้กลายเป็นการจำกัดและว่าเอาการ์ดกับดักธรรมดาที่ไม่ได้ติดชื่อ Labrynth นะจ๊ะตัวเธอและการ์ดใบต่อมานะครับผมเข้าสู่กับดักกันแล้วนะครับคาดหวังว่าจะเป็นกับดักธรรมดาหมดเลยไหมเนี่ยนะ การ์ดกับดักใบแรกเลยนะครับผมคือ Welcome Labrynth ครับ Welcome Labrynth เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับผมการ์ดกับดักใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับผมคือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Labrynth หนึ่งตัวจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field และคราวนี้หลังจากที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์เสร็จแล้วนะครับผมจนกว่าจะจบ turn นั้นนะครับเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษจาก deck หรือจาก Extra Deck ได้เนี่ยเฉพาะตัวที่เป็นเผ่าปีศาจเท่านั้นนะครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานแล้วเรามีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักธรรมดาทำให้มอนสเตอร์ออกไปจาก field เมื่อไหร่เราเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานกลับไปเซตไว้ที่ field ของเราได้เลยครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้ของ Welcome Labrynth นะครับไม่สามารถใช้งานได้ใน turn ที่มันถูกส่งลงไปสุสานนะประมาณว่าเพิ่งใช้งานเอฟเฟกต์เสร็จแล้วลงสุสานไปแล้วก็รอสัก turn หนึ่งอะไรเงี้ยและการ์ดใบต่อมา Big Welcome Labrynth ครับผม Big Welcome Labrynth เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับผมการ์ดกับดักใบนี้ก็จะมีสองเอฟเฟกต์ด้วยกันครับแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้อย่างใดอย่างหนึ่ง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Labrynth หนึ่งตัวจากบนมือจากใน deck หรือจากสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเลือกมอนสเตอร์บน field ของเราหนึ่งตัวเอากลับขึ้นมาบนมือครับและเอฟเฟกต์ที่สองเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถ remove มันออกจากเกมเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์เผ่าปีศาจหนึ่งตัวบน field ของเราครับผมเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยมันสามารถพลิกได้ด้วยการที่ว่าถ้าตอนนั้นบน field ของเรามีมอนสเตอร์เผ่าปีศาจที่มีเลเวลแปดขึ้นไปนะเราสามารถเปลี่ยนเป้าหมายของเอฟเฟกต์เนี้ยจากบน field ของเราไปเป็นบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้เรียกว่าเอาการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมือไปนั่นเองครับและการ์ดใบต่อมา Fair Welcome Labrynth ครับผม Fair Welcome Labrynth เป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดกับดักใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์เผ่าปีศาจอยู่เราหรืออีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตีเมื่อไหร่เลือกการ์ดที่อยู่บน field มาหนึ่งใบทำให้การโจมตีที่มีการประกาศนั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดหนึ่งใบบน field ที่เราเลือกไปครับหลังจากนั้นเลือกการ์ดกับดักธรรมดาหนึ่งใบที่ไม่ใช่การ์ดติดชื่อ Labrynth นะครับผมเลือกจากใน deck หรือจากบนมือเอามาเซตไว้ที่ field ของเราได้และการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายนะครับผม Labrynth Barrage ครับ Labrynth Barrage เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับผมอ่ะสมหวังเลยนะครับการ์ดกับดักธรรมดาทุกใบเลยนะการ์ดกับดักใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าเวลาที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักธรรมดาที่เซตไว้บน field ยกเว้นการ์ดใบนี้ซะเองเพราะว่าการ์ดใบนี้มันจะใช้งานเพื่อเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักธรรมดาใบนั้นครับโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ที่ใช้ก็คือว่าการ์ดใบนี้จะไปมีเอฟเฟกต์เดียวกับการ์ดกับดักธรรมดาที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นั้นครับเออมันถึงใช้กับการ์ดตัวของมันเองไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะก๊อปเอฟเฟกต์ของการ์ดตัวเองได้อย่างไรถูกไหมอ่าแต่ว่าอันนี้ก็ดีนะเท่าที่ผมเข้าใจสมมุติว่าถ้าเราเล่น Magic Cylinder มันก็น่าจะก๊อปเอฟเฟกต์ Magic Cylinder เข้าไปอย่างงี้ให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหายไปสองเด้งเลยนะและหลังจากที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้เสร็จแล้วนะครับถ้าเรามีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบใดที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหายนั้นความเสียหายที่อีกฝ่ายหนึ่งได้รับจะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยครับซึ่งยกตัวอย่างเมื่อกี้นะครับว่าสมมติเรายิง Magic Cylinder ไปแบบสองเด้งใช่ไหมให้การ์ดใบนี้ก๊อปเอฟเฟกต์ไปเนาะและหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราจะใช้วิธีใดในการสร้างความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่ได้รับความเสียหายนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสิบห้าการ์ด Labrynth คือในการเห็นชื่อของมันมีการกำกับด้วยตัวคันจิว่าขาวเงินอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีบางใบที่ขาวเงิน สมความสวยงามจริงๆนะครับเออแต่ว่าหลายๆใบก็ดูจะแบบมีความ colorful กว่านั้นนะครับมีสีแดงสีเหลืองอะไรพวกนี้เพิ่มเติมเข้ามาด้วยท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมคิดเห็นยังไงกับซีรีส์นี้ใครเคยมีประสบการณ์เอาไปเล่นนู่นนี่มี combo อะไรใส่การ์ดกับดักธรรมดาอะไรใบไหนเพิ่มเข้าไปดีนอกเหนือจากของซีรีส์มันเองอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาแนะนำกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะและเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในจักรวาลการ์ดคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ